ถามก่อนผมมีทำอะไรผิดหรือเปล่า ฮะ ฮะ ฮะเดี๋ยวผมทำอะไรผิดหรือเปล่าครับ
ว่าไงนะ ใคร
ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า
ผมยังไม่ได้บอกอะไรคุณพี่เลยว่าพี่ผิดอะไร
เออแล้วต้องต้องเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาดูที่รถทำไมเพราะอะไร
ผมจะดูเพราะเมื่อเช้าเรามีเห็นรถคว่ำแล้วก็มันมีสารเคมีอยู่ข้างใน
แต่เคมีอันนี้รถเออนี่ครับ
ผมไม่รู้ไงผมมองไม่เห็น
ฮะ
ผมมองไม่เห็น
ผมก็แจ้งแจ้งท่านแล้วไง
เอา
เออนะอันนี้ไม่ทราบไม่ไม่ทราบตอนนี้เจ้าที่ทำอะไรอยู่นะครับผมก็เข้าสอบถามท่านนะครับมีอ่าทั้งหมดสามนายด้วยกันนะครับอ่ายศดาบนะครับ กับโอ้อีกครับขอโทษที่ท่านท่านไม่ได้มีพี่ดาบ
ไม่ใช่ด่านไม่ใช่ด่าน
ผมเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นมีพี่ดาบด้วยด้วยดิ
ไม่ใช่ด่านไม่ใช่ด่าน
นะ
ไม่ใช่ด่าน
อ่า
ไปรถยนต์ได้ไง
เนาะ เออไม่ไม่ไม่พี่ถ่ายผมทำไมถ่ายรถผมไหม
ไม่ใช่ด่านไม่ใช่ด่าน
ผมผมถ่ายบนทาง
ฮะ
ผมถ่ายบนทางสาธารณะครับ
สาธารณะอันนี้ผมเข้ามาสอบถามพี่เนี่ยพี่ต้องถ่ายผมด้วยเหรอ
ครับผม ไม่ไม่ผมไม่ได้ถ่ายพี่นะผมถ่ายดูว่ารถคันนี้รถส่งอะไร
เหรออ่าแต่พี่แล้วกันอันนี้คือคือพี่กำลังทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ผมกำลังยืนอยู่ครับผม
แม่เนี่ยคือเขาเขาทำผิดอะไรฮะ
อ๋อหมายถึงว่าจะถามถามเรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อเขาจอดอยู่เขาจอดอยู่เราก็เลยผ่านมาแล้วก็เรียกตรวจสอบเอ้ยเราจะก็ถามเขาเขาจอดทำอะไร
รถเสียรถอะไรหรือเปล่า
เออถามเขาดูเขาจอดอยู่
เหรอ
ผมผ่านมาก็เลยถามเขาดูเราถามเขาดูเขาจอดแล้วก็ถามว่าเขาจอดทำอะไรเขานั่งสูบบุหรี่กันอยู่
อ๋อ
แล้วตอนนี้เรา
เขา
เออ
ก็กำลังปฏิบัติราชการกันอยู่นะเนี่ย
นั่งสูบบุหรี่กันอยู่เราก็เลยขอดูเขาเป็น
อันนี้ผมเอาผมเป็นผมเป็นประชาชนผมสามารถเข้าไปสอบถามพี่ได้ไหม
ได้ลองถามดู
ถูกต้องไหมได้นะ
ลองถามดูลองถามดู
มัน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 เป็นเรื่องของหน้าที่
เออเธอได้ ฮะ
มันเป็นเรื่องของหน้าที่นะครับพี่
หน้าที่ก็ใช่ไงพี่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตลอเขาบอกว่าไงครับเมื่อเมื่อเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วประชาชนสามารถ
อ๋อ
ตรวจสอบได้หรือสอบถามได้ได้ถูกต้องไหมฮะ
ลองถามเขาดู
ถามเราบอกแล้วนี่ไง
อ่าแล้วผมก็ถามพี่ไง
ไม่ถามเขาดูก่อน
บอกแล้วแต่ตอนนี้ผมกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่
ไม่
เออพี่ก็
ตอนนี้การการที่พี่ก็มาสอดแทรกเนี่ยมันอาจจะทำให้การ
เป็นไรไม่
ผมไม่ได้สอดแทรกพี่นะ
ปฏิบัติหน้าที่ราชการนี้เอ่อไม่ไม่ smooth ก็คือเป็นการขัดขวางการทำงานของพวกเราอ่ะ
ผมขัดขวางยังไงพี่
เนี่ยเรากำลังทำงานอยู่ใช่หรอ
เอาไม่เป็นไรให้ให้ให้เขาสอบถามไม่เป็นไร
ถ้าพี่กระทำผมขัดขวางใช่ไหมผมว่าผมเดินมาหาพี่แล้วพี่บอกผมขัดขวางพี่แจ้งได้เลยนะ
ไม่ไม่ใช่ให้ให้น้องเขาสอบถาม
นายเล็กโฮโฮอะไรโฮอ่องเหรอ
อ่า
ไม่เป็นไรน้องไปสอบถามก่อนว่าเขาจอดรถสูบบุหรี่กันอยู่เราผ่านมาเราก็เลยเรียกดูว่าจอดทำอะไรแล้วเขาก็แสดงบัตรให้ดูว่าเขาเป็นแรงงานต่างด้าวก็เลยจะ
เออ เออ เออ
หมดอายุแล้วนะบัตรที่พกมาหมดอายุแล้วเนี่ย
ถามเขาว่า
ยังครับ ท่านดูดีๆครับ
เอาลองถามเขาดู
ท่านดูดีๆครับผมยุยุ
นายเล็กโฮอ่อง
ท่านอย่าว่า เออ
ตรวจนายเล็กโฮอ่อง
ลองถามเขาก่อน
นะฮะ
ลองถามน้องเขาก่อน
เพราะว่าผมก็แปลกใจท่านสามคนท่านมาอยู่บริเวณนี้ผมก็สอบถามเนาะ
อ่า นี่ไงลองถามลองถามลองถามเขาดู
เออ พี่เป็นไรพี่
ลองถามเขาดูก็
ไอ้รถรถเป็นไรพี่ นะครับรถพี่เป็นไรครับ
เออ ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเหรอ
เขาจอดนั่งสูบบุหรี่กันอยู่เราพามาก็เลยจอดถามว่าจอดทำอะไรแล้วเห็นเขานั่งสูบบุหรี่กันอยู่
อ๋อ อืม
ก็เลยเรียกเรียกสอบถามดูว่าเป็นใครมาจากไหนเขาเรียกเป็นแรงงานต่างด้าวเขากำลังจะโทรถามเถ้าแก่เขา
อ๋อ เอ้ยอันนี้อันนี้
ก็แค่ตรวจเขาเฉยๆตรวจธรรมดา
อ๋อเข้าใจแล้ว
เออเพราะว่า
ไม่มีอะไร
เดี๋ยว
น้องคนนี้ยังไม่
พี่ พี่อ่าพี่ถ่ายผมใช่ไหมพี่ชื่ออะไร
เปล่าเปล่าเปล่าผมไม่ได้ถ่าย
พี่ไม่ถ่ายพี่ถ่ายพี่ชื่ออะไร
พี่ครับพี่อย่าเพิ่งมีอคติสิครับพี่
พี่ชื่ออะไร
ผมผมไม่ได้ถ่ายผมถ่ายที่ไหน
ประชาชนตอนเราก็บอกเออประชาชนเมื่อสอบถามเจ้าที่เจ้าที่ตอบได้นะ
มันต้องมีเหตุแห่งการถาม
แล้วถามว่าพี่ถ่ายผมทำไม
อยู่ดีๆมาไล่ถามดักมันก็ไม่ถูกต้องนะ
ไม่พี่พี่ถ่ายผมทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาไปเอาว่า
พี่ชื่ออะไรที่ถ่ายผมเมื่อกี้ อ้าวท่านมีคติผมไหมเนี่ยผมเยี่ยมชมการในการในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บ
อะไรนะครับ
ผมเยี่ยมชมการปฏิบัติหน้าที่ของท่านเนี่ย
ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่เลย
แล้วท่านเออแล้วท่านมาถ่ายผมเนี่ย
เอางี้เอางี้เอางี้ดีกว่านะครับผมผมพูดง่ายๆเดี๋ยวพี่ถ้าพี่จะถ่ายเนี่ยผมไม่ว่าเดี๋ยวพี่ยืนตรงนี้ก่อนขอผมขอทำหน้าที่ในส่วนของผม
เออ
นะครับเพราะว่าผมทำทำหน้าที่อยู่
พี่พี่เข้ามาแทรกในเหตุการณ์นะมันทำให้การทำงานเราทำไม่ได้
เนาะ
เอาไม่ทำไปงั้นไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจบเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเองนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ให้ให้ท่านฟังเองเดี๋ยวท่านรบกวนท่านยืนตรงนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเสียงไม่ชัดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวท่านขึ้นมาได้
อ่า เออ อืม
เนาะบางทีมันอาจจะเป็นในรูปของคดีนะครับเบื้องต้นเนี่ยรถคันนี้เขาจอดอยู่ริมละริมทาง
อืม
ผมมาตรวจสอบนะครับเป็นการเข้มงวดอ่าเกี่ยวกับการกวาดล้างอาชญากรรมด้วยในช่วงปีใหม่ เราก็ได้มาตรวจเนื่องจากว่ารถคันนี้เขาจอดไหลทาง
อืม อืมอืม
นั่งสูบบุหรี่กันอยู่
แล้วก็นั่งดูดบุหรี่นะครับเราก็ตรวจลงมาว่าหนึ่งต้องตรวจดู
อ๋อ
มียาเสพติดไหมอะไรไหม
ว่าเขามีขอความช่วยเหลืออะไรไหมนะครับต้องลงมาถามก่อนแต่เขายังไม่มีเราก็เลยขอดูเนื่องจากว่าขอดูบัตรเนี่ยเขาก็มีบัตรเนื่องจากเป็นแรงงานต่างด้าวเราก็เลย
อืม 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 อืม
ยังไม่ได้คุยอะไรก
สอบถามเจ้าของ
็มาเห็น
อ๋
นายจ้าง
รถพี่จอดข้างหลัง
อ
เนี่ย
ผมก็เอ๊ะมันมีอะไรหรือ
อ๋อ
คนนี้เขา
เปล่า
คนนี้เขายัง
นะครับ
อ๋อ
ไม่มี
ถ้าท่านเป็นนักข่าวหรือว่าท่านอยากเป็นตัวแทนของประชาชนยินดีครับตอบคำถาม
เออ
โอเคนะพี่เอออย่างงี้เออจะตอบแบบนี้พูดอย่างงี้โอเค
ได้ทุกอย่าง อ่ะอันนั้นอัน
เออ
เออ
นั้นคือเหตุอันควรสงสัยแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเราก็เปิดดูมันเป็นรถน้ำแข็ง
อืม
เรื่องอะไรมีอะไร
อืม
อ่ามีสองคน
บ้างเออ
นะครับ
เออ
แล้วก็แรงงาน
เนาะถ้าพี่ถ้าพี่ตรงนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวค่อยถาม
เออ เอาได้ได้
เดี๋ยว
ลอง
ได้โอเคโอเค
ผมตอบตรงประเด็นพี่ไม่ถาม
ถามถามถามรายละเอียดน้องเขาก่อนได้ถามรายละเอียดน้องเขาก่อนได้ว่าว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
อ่ะขอคุยเดี๋ยวคุยกัน อ่ะ
ถามถามก่อน
อ่าเดี๋ยวที่แจ้งเราผมเข้าสอบถามนะ
แต่พี่ ว่าเขา
เออ
อ่า
ถ้ามีข้อมูลแบบนี้ผมก็โอเคเนาะไม่ได้
อ่าลองถามเออ
แต่เดี๋ยวเรื่องเรื่องการถาม
ว่าอะไร
เออถามถามเลยถามว่าเขาเขานั่งสูบบุหรี่กันอยู่เขานั่งคุยกันอยู่
สองคนเนี่ยอย่าเพิ่งถามเลยเพราะว่า เขาเป็นแค่คนเขาจอดข้างทางเฉยเขาไม่ได้มี
อืม
เขานั่งสูบบุหรี่กัน
ความความผิดอะไร
นี่ฮะ
เออ
อันนี้ท่านชื่ออะไรครับเนี่ย
อะไรครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมกำลังจะถ่ายการทำงานของพวกผมครับไม่เกี่ยวกับพี่เลยผมไม่ได้ถ่ายพี่เลยพี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
อ๋อเหรอโอเค โอเคโอเค เอาแล้วโอ้ นะแล้วแต่ว่าไปอ้าว นะฮะแล้วท่านนะครับ อันนี้อันนี้ท่านกำลังถ่ายผมใช่ไหม
ผมจะถ่ายดูการทำงานของของของเจ้าที่
ท่านท่านจะอ้างเลยว่าท่านกำลังนี่นะ
เอากับผมถ่ายไปที่ตรงนู้นแล้วพี่จะมาขวางผมสิ
อ้าวผมหลบผมเนี่ยผมอยู่หลังพี่
เออ
เอออ้าวผมอยู่หลังพี่พี่ยังมาตามผมอีก
ไม่ได้เพื่อความปลอดภัยในการทำงานผมจะให้คนนอกมาอยู่ข้างหลังผมไม่ได้หรอกอันตรายเออใช่ครับ
อ้าวเหรอ อ้าว นี่สรุปว่าตอนนี้
ผมปฏิบัติตามหลักยุทธวิธีของผม
เหรอแล้วตอนนี้กำลังพี่กำลังถ่ายได้ผมอยู่ไหมไม่ถ่ายผม
ครับ ผมกำลังถ่ายงานผมอยู่
ฮะ
ผมกำลังถ่ายการปฏิบัติหน้าที่
เอาว่าว่ากันไปว่ากันไปนะฮะว่า
ของราชการเออ
นี่นะฮะกราบสวัสดีทุกท่านนะที่เข้ารับชมนะฮะ
ครับสวัสดีครับ นายเล็กโบอ่องนะครับ
แล้วต่อพี่
ไม่มีอะไรผมไม่ได้พูดอะไรกับพี่อะ
ฮะ
อะไรครับ
นี่เอ่ยชื่อผมอยู่เลย
เอาก็อ่านอ่านป้ายที่ติดหน้าอกพี่ไง เนี่ยมันบัตรอะไรของพี่อะ
เฮ้ย พี่ติมาถ่ายเนี่ย
<laughs> และกระโทษทำผมหล่นนะไม่เสียทรัพย์นะ
เออผมไม่ทำอะไรร้ายเจ้าหน้าที่นะครับแต่นะตอนนี้คือว่าผมไม่ทำอะไรเจ้าหน้าที่นะครับแต่เขาสอบถามท่าน
ฮะ ครับ
ในขณะนี้ท่านถือโทรศัพท์แล้วมาถ่ายผมนะฮะ
เอาผมกำลังถ่ายการทำงานผมอยู่
แล้วแต่ท่านแล้วท่านอ้างแล้วแต่ท่านอ้าง
แต่นี้พี่ชวนผมคุยผมต้องหันมาคุยกับพี่ไงครับ
นี่นะฮะ เนี่ยแล้วท่านจะอ้างครับ
พี่นะนี่พี่เล็กโพอ่องใช่ไหมอ๋อ
แล้วท่านจะอ้างนะครับ
ครับผมครับผมครับครับ
นะฮะแล้วแต่นะ แล้วนะ ไม่รู้ท่านจะมี
อ๋ออยากให้เขานำเข้าไปหา
ไม่รู้ว่าท่านจะมีอคติอะไรผมหรือเปล่านะฮะ เหมือนจะมีอคติผมนะครับได้เข้ามาสอบถามในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับผมไม่รู้นะฮะท่านอะไร
ไม่มี ต้องจริงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแล้วลองสอบถามน้องเขาก่อนว่าอย่างนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะไปแล้วเราลองถามเขา
อันนี้เออถ้าถ้าประชาชนเข้ามาสอบถามพี่นะอย่างแบบนี้นะเราก็ไม่มีมีอะไรใช่ป่ะไม่กังวลใจใช่ป่ะ
ครับ ครับ ครับ
พี่ยังมีเอ่อวุฒิภาวะอยู่นะมีคุณวุฒิและยายวุฒิไอ้วุฒิวุฒิไอ้วุฒิในการตอบถามเมื่อประชาชนเข้ามาสอบถามท่านและท่านให้คำตอบ
อืม
กับประชาชนที่เข้ามาสอบถามในการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน
ใช่เรายินดียินดียินดีอ่าให้ข้อมูลอยู่แล้วว่าอืมใช่
มันก็โอเคนะฮะยินดีนะพี่เนาะเพราะว่าเราแค่มาสอบถามท่านว่าตรงเนี้ยคืออะไรเกิดอะไรขึ้นแค่นั้น
ใช่ใช่
ถ้าเมื่อท่านตอบผมก็โอเคไม่มีอะไรเลย
อ่า ก็ลองสอบถามน้องเขาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปแล้วไงลองถามว่าเออโอเค
นะฮะเนาะ อ่าไปเลยพี่เชิญไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปได้
แต่ขออนุญาตสอบถามอ่า เจ้าที่ไอพี่ดาบคนนี้ชื่ออะไรครับ
หนาวเลย
ฮะ
หนาวเลย
ท่าน เขาชื่ออะไร อ๋อไม่ยอมตอบอีก นี่นะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับท่านก็พยายามถ่ายผมอยู่นะครับนี่นะฮะนี่ นี่นี่คือ ไม่รู้ว่าอันนี้ยังไงนะฮะนี่อารมณ์หรือยังไงผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าเราไม่ในการปฏิบัติหน้าที่ ในการปฏิบัติหน้าที่หน้าที่ของท่านนะครับ หรือเขาเราเข้ามาแวะเยี่ยมชมท่านนะฮะในการปฏิบัติหน้าที่นะฮะเราไม่มีอคติกับเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าเราเข้ามาสอบถามท่านว่าเกิดอะไรอะไรยังไงตรวจสอบอะไรยังไงนะฮะ
ก็เลยแนะนำเขาว่าเวลาจอดก็ดูให้ความปลอดภัย เพราะนั่งสูบบุหรี่กันอยู่เราก็มาตรวจสอบเขาเฉย
ตรวจสอบเขา
ใช่ว่าเขามาจากไหนยังไงมานั่งทำอะไรกัน
อ๋อ อืมอืมครับไม่เป็นไรพี่เพราะว่าเขา
นี่ กำลังคุยอยู่แล้วพอดีน้องเข้ามาพอดี
อืมแต่ตอนนี้คือว่าพี่คนนี้กำลังถ่ายวิดีโอผมอยู่นะ เนี่ย
ไอ้นั่นก็เห็นแล้ว
นะ
ใจเย็นพี่
นี่นะฮะ
อ่ะไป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 ดู
ท่านชื่ออะไรครับผมจะได้เอนี่ถูก
อะไรนะครับ
ท่านชื่ออะไรครับ ผมชื่อเล็กโพอ่องครับท่านชื่ออะไรครับ
ทำไม เอ่อถ้าเกิดว่ามันเป็นการสอบถามอันเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ผมจะยินดีตอบนะครับ
ตลอเขาบอกว่าเมื่อประชาชนสอบถามท่านท่านต้องบอกเขาต้องบอกบอกชื่อได้
แต่ตอนเนี้ยพี่น่ะผมกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงหน้าแต่ว่าพี่เป็นใครก็ไม่รู้ขับรถมาถามมันมันก็ไม่ถูกหลักเท่าไหร่นะครับ
นะฮะ นะ
อะไรนะครับ
เขาบอกตลอว่าเมื่อประชาชนสอบถามเจ้าที่ว่าเจ้าที่ชื่ออะไรนี่สามารถตอบได้ไหมครับ
ครับผมยินดีตอบครับแต่แต่ในกรณีที่มีเหตุอันการถามอยู่ดีๆมาเที่ยวถามโดยที่ไม่มีวัตถุประสงค์อะไรเลยเนี่ยผมว่าไม่ถูกต้อง
เขาชื่ออะไรพี่ อ้าวผมถามนี่ไงผมผิดตรงไหนนะผมถาม
อยู่ดีๆผมกำลังทำงานอยู่แล้วพี่จอดรถแล้วพี่เดินมาถามชื่อนามสกุลมันไม่ถูกนะครับ
เออ ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นผมไม่ได้ถามแบบนี้ผมว่าเขามาสอบถามท่าน
ครับ
นะฮะเมื่อกี้ท่านตอนนี้กำลังบันทึกภาพผมอยู่นะฮะ
ไม่ผมกำลังทำงานของผมอยู่
นะทำงานโอเค
แต่ที่พี่ชวนผมคุยผมก็ต้องหันมาคุยกับพี่ไง
แล้วแต่ แล้ว แล้วแต่โอเคแล้วแต่พี่อ้างแล้วแต่ผมถามอันนี้อ่ะโอเคนะ
นะฮะ ถ้าเกิดพี่ไม่คุยผมผมก็จะถ่ายการทำงานผมต่อ
ผมชื่อ ผมชื่อเล็กโพอ่องผมชื่อเล็กโพอ่องท่านชื่ออะไรครับ
ครับ ผมไม่ได้ถามพี่นะครับ
ไม่เป็นไรแค่นั้นเลย
เอ้าผมถามพี่
ไอ้ผมไม่ได้ถามพี่นะ
ไม่ใช่ เราเรา
พี่ดาบ
ยกมา
เราไม่ได้เคยมีอะไรกันเราก็พอละเออเราไม่ได้มีอะไรต่อกัน
เออ อย่ามาหาเรื่องอะไรผมเลยผมไม่
เออคือ
ผม
เคยรู้จักคุณมาก่อน
เราไม่มีอะไรต่อกัน
ผมไม่หาเรื่องพี่ผมถามชื่อพี่อยู่พี่ชื่ออะไร
นะเราไม่มีอะไร ไปช่างเถอะ
ไม่ไม่ผม
พี่ชื่ออะไร
เรา
ผมก็ไม่รู้ว่าไงเขามาถามชื่อผมทำไมเนี่ยผมกำลังทำงานของ
เอ้า
พอพอ
ผมอยู่
เอาตลอเขาว่าไงครับ
เราด่าไป พอพอเราไม่ได้มีอะไรต่อกันเราก็อย่าไปซีเรียสกันเลย แค่นี้แหละ
เออผมก็ไม่เข้าใจลูกพี่เหมือนกัน
เออ พอแล้วพี่ยอมไปไป
อ่า เออ เหมือนจะ
สวัสดีครับ
เออเดี๋ยวเอาไปแล้ว
เออเร็ว
ครับโชคดีครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับผม
ครับครับพี่เนี้ย ครับผม เชิญครับเชิญครับเชิญ
ครับผมครับผม
ตามตามไปอีกไหมครับผมเขาช่วงเนี้ยเขากวดเขากวดขันเริ่มปีใหม่นะแล้วมันดูสังเกตดู
นะ เพราะว่าพี่อ่ะพี่
เราสังเกตดูก่อนว่าตรงเนี้ย
พี่ให้ให้คำตอบผมดีนะแต่ไม่ต้องจับผมก็ได้
อะไร ไม่ใช่
พี่ให้คำตอบผมดีเพราะว่าพี่ต้องตอบคำถามพี่ไม่ต้องจะจับผม
คือตรงเนี้ย คือตรงเนี้ยฟังก่อนจากการสังเกตจากการสังเกตเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ที่จอดรถธรรมดาถูกไหมการที่จอดหลายทางเนี่ยมันต้องหนึ่ง
อ่า อืม อืม อืม
มีเหตุผลอะไรถึงได้จอดแล้วก็ถามธรรมดาเนาะแต่ทีนี้เขาเรียบร้อยแล้วเขาก็บอกว่าเขาจอดรอเขา
อืม โอเค
นั่นไหมเฉยเขาจะไปส่งน้ำแข็งรอที่ร้านเขาเปิดแค่นั้นขึ้นกลับไป
อ่า เดี๋ยวนะ
โอเคนะเดี๋ยวผมให้ให้รถไปนะไม่ไม่ติดใจอะไรหรือมีอะไรติดใจสงสัยตรงไหนไหมเดี๋ยวผมจะได้ตอบ
ครับครับ ครับ ไม่ไม่ อ๋อไม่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 ไปสอบถามแล้ว
ป่ะป่ะ
เออ ไปได้โชคดีนะโอเค
อะไรครับผมขอบคุณมากครับผม
ไอเนี้ยไอเนี้ยเวลาเวลาเอาลง
ครับ นี่นะฮะนี่ครับ
มันต้องปิดดีๆ
นี่นะครับ
แน่น
แหมมันแน่นเลยเวลาเนี่ย
ไม่ได้ แน่น
นี่
มันก็แน่นอยู่
ไม่มาแล้ว
ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุมันก็ไหลลงมาดิถูกป่ะป่ะผมไปเลย
ไปแล้วพี่ครับผม
ครับผมเดี๋ยวผม
ครับ
นี่นะฮะอ่า
ไปผัดด้วยผัดลงมา
ขับรถดีล่ะ นี่ครับ สามสามศูนย์แปดนะครับ เอาเมื่อกี้เขาเรียกรถเราเราเหรอ
ไม่พอดีรถผมจอดอยู่ใช่ไหม
อืม
ผมจอด
ขออนุญาตถ่ายนะ
เฮ้ย
ขออนุญาตถ่าย
พอได้อยู่ครับได้
อ้าวเขาว่าไงนะ
พอดีผมผมจะจอดอยู่ตรงนี้
อืม
เอาเลี่ยนเอาสตางค์เลี่ยนที่ลูกค้าใส่มาใช่ไหมแล้วใส่กระเป๋า
เออ
แล้วพอดี เขาขับรถมาจอดเรารถเป็นไรรถเป็นไรอ่ะ
เออ
อ๋อมันมันเป็นไรครับ
เออ
ขอดูหน่อยผมไปเช็คดูมีอะไรเปล่ามี
เขาเขาค้นรถรถเราปะ
ไม่เขาขอเปิดให้ดูก่อนผมมาเปิดดูใช่ไหมเปิดกระเป๋าเปิดอะไรดูมีมี ยาเสพติดเปล่าเปล่าไม่มีครับ
อ๋อ
อ่าขอดูบัตรหน่อยผมมีแต่บัตรต่างด้าว
เออ
ผมไม่ใช่คนไทยใช่ไหม
เออ
เออแล้วมี
มีใบขับขี่ไหม
ไม่มีครับ
อ้าวไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ
เอาขี่ไปได้ไงอ่ะเจ้านายขี่ได้ไงอ่ะ
ก็วันนี้เขา ไม่สบายไงเขาไม่ได้มาก็เลยมาแทนเขาวันหนึ่ง
เหรอ อันนี้อันอัน อันนี้ จะขี่แบบแบบนี้นะบอกบอกบอกเจ้านายเนี่ยจะขี่มาแบบนี้นะถ้าขี่มาอย่างนี้มีมีความผิดนะผิดผิดตามกฎหมายนะ
ครับ
อ่าคุณไม่มีใบขับขี่นะพยายามพยายามไม่นี่นะ อ่าเมื่อกี้คือว่าเขาได้ค้นตัวรถเราแล้วไหม
เขาเขาให้เปิดดูไงเขาบอก
เขาเปิดรถเขาเปิดรถเราปะเขามาเปิดเขามาค้นรื้อรถด้วยมาค้นรถด้วย
ไม่เขา เขาเขาให้เราเปิดให้เขาดูใช่ใช่ก็เปิดไป
เหรอมาเปิดให้เขาดูด้วย คือว่ามีการค้นรถดูง่ายคือมีการค้นรถ
ประมาณนั้นแหละอืมใช่
ถูกต้องไหม อ๋อแล้วก็แจ้งเหตุเราไหม
อย่างนี้
ไม่แจ้งเหตุเราด้วยว่าเหตุเรื่องอะไรอะไรไม่แจ้ง
ไม่ใช่
เนาะ
เขาบอกสงสัยทำไมเออเขา
สงสัย ให้สงสัยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อนี่ครับนี่ก็เป็นอ่าเป็นจาก จากคนอ่าคนขับรถนะครับ ในการสอบถามท่านนะครับ ว่าอ่าว่าเจ้าที่มาปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้คือทำอะไรนะฮะนี่คือการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ ผมเข้ามาสอบถามท่านนะครับ แล้วท่านเกิดอารมณ์นะฮะ ผมไม่เข้าใจว่าท่านจะเกิดอารมณ์ทำไมเมื่อเราเข้าไปเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ ไม่ต้องแบบว่าอารมณ์ใจผมก็ได้ฮะคือเราเราถามท่านนะว่าท่านชื่ออะไรท่านก็ไม่ไม่กล้าตอบผมนะ นะครับ อันนี้เราเข้ามาเยี่ยมชมและการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ ไม่ได้มาขัดขวางอะไรหรืออะไรอย่างใด แต่เจ้าที่ดาบนะครับ ผมไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะฮะเมื่อกี้เกิดอารมณ์กับผมนะครับนะฮะมันก็เรื่องธรรมดานะ เราเอ่อเป็นภาคประชาชนนะที่เอ่อเป็น อ่าเป็นแค่ผู้นำเสนอนะครับ เป็นแค่นำเสนอเรื่องราวนะครับ ไม่ใช่มีต้องการมีอคติกับเจ้าที่แต่อย่างใดนะครับ แต่เขาเข้าไปสอบถามเฉยแค่นี้เขาก็บอกว่ามีการค้นรถถูกต้องไหม มีการค้นรถ มีการรื้อรถถูกต้องไหม
ได้ ได้จะให้เปิดดูบ้างมีอะไรมั่งอะไรมั่ง
อ๋อค้นเลย แต่เขาแจ้งเหตุเราไหม
ไม่มันได้ใจว่า
เขาไม่ได้แจ้งเหตุเราเลยใช่ไหมว่าเราเราทำผิดอะไรหรือยังไง เหรอ
เดี๋ยวเขาเขาให้โทรโทรหาเจ้านายเลย
โทรหาทนายด้วย
ได้
อ๋อ
ว่าเขาเห็นเราเราเอ็ดมันไปเขาตรงนั้น
เออเหรอ
ผมก็ไม่ว่าอะไรพูดเรา
อ๋อเหรอ อ๋อ โอเคครับขอใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะแล้วขอบคุณนะพี่เดินทางปลอดภัยครับ นะ เออ เออ เออครับ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้เส้นนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
แค่นี้ไม่รู้
ฮะ
สามสามเจ็ดหกมั้ง
สามสามเจ็ดหก
ครับผม
ถนนหมายเลขสามสามเจ็ดหกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
อันนี้ก็เราก็แวะเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับเราไม่มีอคติกับท่านนะฮะคือว่าเราแค่มาสอบถามในการปฏิบัติหน้าที่ของท่าน แต่ท่านมีอารมณ์นะฮะไม่รู้ว่าท่าน ยังไงไม่รู้ไม่ทราบนะคือมีอารมณ์เมื่อประชาชนเข้าไปสอบถามท่านแล้วมีเกิดอารมณ์นะฮะ อ่าเลขที่อะไรนะหรืออะไรเนี่ยอยู่บริเวณนี้นะครับผมไม่รู้ว่าบริเวณอะไรนะ นี่นะฮะ คือผมมาจากอ่าบ้านฉางนะครับ บ้านฉางแล้วก็จะมุ่งหน้าไปอ่าชลบุรีนะฮะ นี่เขาเรียกเขาเรียกอะไรไม่รู้ตรงนี้นะฮะพอดีผมไม่รู้จักผมขี่มานะฮะ เอ้ยมีใครรู้จักไหมวะ พอดีว่าผมเข้าไปสอบถามท่านนะครับพอดีตั้งกล้อง ตั้งกล้องไม่ทันนะครับเมื่อกี้เมื่อสักพักนี้ตั้งกล้องไม่ทันเมื่อก่อนหน้าก่อนที่จะไลฟ์สดครับจะมี เกิดประเด็นหน่อยนะครับเพราะว่าเราเข้าไปสอบถามท่านแล้วก็ท่านเหมือนกับมีอารมณ์ใส่เรานะฮะว่าคุณเป็นใคร นะฮะคุณเป็นใครคุณมานี่ทำไมนะฮะคือเราก็แจ้งไว้ว่าอ่ ท่านครับผมเข้ามาสอบถามท่านนะฮะในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับเพราะว่าเราขอแวะเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านครับเมื่อรถเขามีรถเนี่ยอยู่ข้างทางเนี่ยท่านโบกรถหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า นะฮะเราเข้ามาเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับท่านมาสามคนนะครับ มีร้อยตำรวจ เอกนะเอ้ยโทนะครับร้อยตำรวจโทคนหนึ่งแล้วก็ดาบสองท่านนะครับเมื่อสักพักนี้ผมก็ขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะครับอยู่ตรง นี่นะฮะนี่ ใกล้ๆกันนี้นะครับ นะครับโอเคเนาะ ผมก็ขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะครับกราบสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ